สวัสดี ด้วยนะครับ ประเทศญี่ปุ่น มีวันหยุดประจำชาติอย่างเป็นทางการ สิบหก วัน วันหยุดราชการในญี่ปุ่นถูกควบคุมโดยกฎหมายวันหยุดนักขัตฤกษ์โคคิมินโนชิวคัสซึไนแคนซารุฮิสึ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ญี่ปุ่นใช้ระบบ Happy Monday ซึ่งจะย้ายวันหยุดประจำชาติจำนวนหนึ่งไปเป็นวันจันทร์ เพื่อให้ได้เป็นวันหยุดยาวครับ โดยจะมีวันอะไรกันบ้างไปรับชมกันได้เลยครับ วันขึ้นปีใหม่ วันที่ หนึ่ง มกราคม ในช่วงปีใหม่ คนญี่ปุ่นจะประดับที่หน้าบ้านตัวเองด้วยคาโดมัตสึ คือไม้ไผ่สามปล้องมัดรวมกัน และมัตสึคาซาริ คือใบสน และชิเมนาวะ คือเชือก ซึ่งเป็นประเพณีทางชินโต เพื่อต้อนรับเทพเจ้าทางชินโต เชื่อกันว่าเทพเจ้าจะมาสถิตยังที่ที่มีต้นไม้หรือพืชพันธุ์ในช่วงเช้าสามวันแรกของปีใหม่ วันที่หนึ่งถึงวันที่สามของเดือนมกราคม คนญี่ปุ่นก็จะพากันไปไหว้ขอพรในวัดหรือศาลเจ้า เมื่อไปไหว้ที่วัดและศาลเจ้าในช่วงเช้าเสร็จแล้ว ก็จะพากันกลับบ้านไปกินอาหารในช่วงปีใหม่ โอเซจิเรียวริ หมายถึงอาหารที่ถวายให้กับเทพเจ้าในช่วง ห้า วันแรกของปีใหม่ อาหารที่อยู่ในโอเซจิเรียวริ ก็จะเป็นอาหารที่มีความหมายในทางมงคลต่างๆครับ และคนญี่ปุ่นยังเชื่อกันอีกว่า การได้ชมพระอาทิตย์แรกของปี จะมีพลังศักดิ์สิทธิ์ ประเพณีนี้เริ่มขึ้นมาในสมัยเมจิ คือตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง คนญี่ปุ่นมักจะขึ้นภูเขาไปชมพระอาทิตย์ขึ้นในเช้าวันที่ หนึ่ง มกราคม เพื่ออธิษฐานให้ครอบครัวมีความสุข และมีสุขภาพแข็งแรงตลอดปีครับ วันบรรลุนิติภาวะ ตรงกับวันจันทร์ที่สองของเดือนมกราคมของทุกปี โดยถือเป็นวันหยุดราชการด้วย ทำให้กลายเป็นวันหยุดต่อเนื่อง สาม วันติดต่อกันเสาร์อาทิตย์จันทร์ จึงนิยมเรียกช่วงวันหยุดนี้ว่า Super Monday เพราะเป็นวันหยุดแรกของปีหลังจากเทศกาลปีใหม่ ในวันบรรลุนิติภาวะนี้ ทางหน่วยงานต่างๆ มักจะจัดพิธีมอบประกาศนียบัตรและให้โอวาท ถึงสิ่งที่ต้องรับผิดชอบต่อสังคมในฐานะผู้ใหญ่คนหนึ่งแก่ผู้บรรลุนิติภาวะ ที่มีอายุครบ ยี่สิบ ปี ในรอบปีที่ผ่านมา วันบรรลุนิติภาวะ ถือว่าเป็นอีกวันที่สาวๆชาวญี่ปุ่นเฝ้ารอคอย เพราะจะได้สวมชุดกิโมโนสำหรับเฉลิมฉลองการบรรลุนิติภาวะ นอกจากนั้นก็ยังมีพ่อแม่ญาติพี่น้องมาฟังคำกล่าวแสดงความเป็นผู้ใหญ่ของลูกๆ หลานๆ ด้วยความภาคภูมิใจ ซึ่งพิธีดังกล่าวนี้จะเรียกว่าเซจินชิกิครับ วันสถาปนาประเทศ หรือวันชาติของประเทศญี่ปุ่น ตรงกับวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ของทุกปี เป็นวันที่ชาวญี่ปุ่นเฉลิมฉลองการก่อตั้งประเทศชาติและเชื้อสายจักรพรรดิ ตามจักรพรรดิในตำนานพระองค์แรก จิมมุ ผู้ซึ่งได้สร้างเมืองหลวงขึ้นที่ยาโมโตะ เมื่อ หกร้อยหกสิบ ปีก่อนคริสตกาล จุดประสงค์ของวันนี้เพื่อรำลึกถึงการก่อตั้งประเทศญี่ปุ่น และปลูกฝังให้ประชาชนรักประเทศของตนเอง ในวันชาติญี่ปุ่น ชาวญี่ปุ่นจะเฉลิมฉลองด้วยการจัดขบวนพาเหรดอย่างยิ่งใหญ่เพื่อแสดงความรักชาติ และประชาชนจะแต่งกายที่สื่อถึงวัฒนธรรมของญี่ปุ่นครับ วันประสูติของสมเด็จพระจักรพรรดิ ตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ เป็นวันพระราชสมภพของพระจักรพรรดิซึ่งถือเป็นหนึ่งในวันหยุดของประเทศญี่ปุ่น เป็นวันหยุดเพียงวันเดียวที่เปลี่ยนวัน เมื่อสมเด็จพระจักรพรรดิเปลี่ยนพระองค์ นอกจากนี้เมื่อวันที่เปลี่ยนไป วันพระราชสมภพของพระจักรพรรดิองค์ก่อนๆ มักจะเปลี่ยนเป็นวันหยุดที่มีชื่ออื่นแทน ตัวอย่างเช่น วันวัฒนธรรม และวันโชวะครับ วันชุนบุญ หรือภาษาไทยเรียกว่า วันวสันตวิสุวัต ตรงกับวันที่ ยี่สิบ หรือ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม เป็นวันเริ่มต้นเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิครับ ในวันนี้ คนญี่ปุ่นจะเดินทางกลับไปยังบ้านเกิด เพื่อไปทำบุญให้กับบรรพบุรุษ โดยส่วนใหญ่มักจะทำพิธีกันที่บริเวณสุสานมากกว่าในบ้านครับ ตามความเชื่อของคนญี่ปุ่น โลกจะแบ่งออกเป็นสองส่วนคือ โลกที่คนยังมีกิเลสตัณหาอยู่ ตั้งอยู่บริเวณทิศตะวันออก สัญลักษณ์คือช่วงเวลากลางวัน และโลกของผู้ที่หลุดพ้นแล้ว ซึ่งตั้งอยู่ทางทิศตะวันตก สัญลักษณ์คือเวลากลางคืน ถ้าจะให้พูดเข้าใจง่ายๆก็คือ โลกของผู้ที่ยังมีชีวิตกับโลกของผู้ที่ล่วงลับไปแล้วครับ วันโชวะ ตรงกับวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน วันนี้คือวันหยุดของประเทศญี่ปุ่น เพื่อเป็นเกียรติแด่วันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระจักรพรรดิญี่ปุ่นแห่งยุคโชวะ สมเด็จพระจักรพรรดิฮิโรฮิโตะ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบสอง จุดประสงค์ของวันหยุดนี้เพื่อที่จะปลุกใจสาธารณชนในช่วงที่สับสนของยุคโชวะ ในเมื่อสมเด็จพระจักรพรรดิฮิโรฮิโตะ สวรรคตเมื่อวันที่ เจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง จึงเลิกการเฉลิมฉลองวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนของทุกปี ในฐานะวันคล้ายวันพระราชสมภพ และเปลี่ยนเป็นวันสีเขียว ซึ่งอยู่ในสัปดาห์ทองของญี่ปุ่นแทน วันโชวะ เป็นวันหยุดที่กระตุ้นสาธารณชนให้ระลึกถึงเหตุการณ์ต่างๆ ในช่วงเวลา หกสิบสาม ปี ของยุคโชวะมากกว่าเพื่อยกย่องพระจักรพรรดิ เพราะในรัชสมัยนั้นมีเหตุการณ์สำคัญหลายอย่าง เช่น การสิ้นสุดยุคไทโช การสิ้นสุดยุคสงครามโลกครั้งที่สองครับ วันรัฐธรรมนูญ ตรงกับวันที่ สาม พฤษภาคม ของทุกปี เป็นวันที่กำหนดขึ้นเพื่อรำลึกถึงการประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับแรกของประเทศญี่ปุ่น ซึ่งบังคับใช้ครั้งแรกเมื่อวันที่ สาม พฤษภาคม หนึ่งพันเก้าร้ ร้อยสี่สิบเจ็ด รัฐธรรมนูญกำหนดระบอบการปกครองแบบรัฐสภา และรับประกันสิทธิพื้นฐานของประชาชน ภายใต้ข้อความของรัฐธรรมนูญ จักรพรรดิญี่ปุ่นทรงเป็นสัญลักษณ์แห่งรัฐ และเอกภาพของประชาชน และทรงมีบทบาทเฉพาะในพิธีการโดยไม่มีอำนาจอธิปไตยครับ วันสิ่งแวดล้อม ตรงกับวันที่ สี่ พฤษภาคม เป็นวันหยุดราชการในประเทศญี่ปุ่น เป็นวันรำลึกและขอบคุณธรรมชาติที่ได้ให้ประโยชน์กับมนุษย์มากมายในด้านต่างๆ แรกเริ่มเดิมที ประเทศญี่ปุ่นใช้วันสิ่งแวดล้อมเป็นวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน วันเดียวกันกับวันโชวะ เนื่องจากสมเด็จพระจักรพรรดิฮิโรฮิโตะทรงรักธรรมชาติเป็นอย่างมาก และในปี สองพันหก จึงได้มีการประกาศให้วันที่ สี่ พฤษภาคม เป็นวันสิ่งแวดล้อมแทนครับ วันเด็ก ตรงกับวันที่ ห้า พฤษภาคมของทุกปี วันนี้อาจเรียกได้อีกอย่างว่า วันเด็กผู้ชาย ครอบครัวไหนที่มีลูกผู้ชาย จะขอพรให้ลูกของตนเองมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง และประสบความสำเร็จในอนาคต และที่ขาดไม่ได้เลยในวันเด็กของญี่ปุ่นก็คือ การประดับธงปลาคาร์ฟ โดยจะใช้ธงปลาคาร์ฟแขวนเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแรงตามความเชื่อที่ว่า ถ้าปลาคาร์ฟตัวไหนว่ายทวนน้ำผ่านประตูมังกรไปได้ จะกลายเป็นมังกร บ้านไหนมีลูกชายกี่คน ก็จะใส่จำนวนปลาคาร์ฟตามจำนวนลูกชายของแต่ละบ้านครับ นอกจากนี้ก็มีการประดับประดาภายในบ้าน ด้วยตุ๊กตาสวมชุดเกราะและหมวกซามูไรด้วยครับ วันทะเล หรือที่เรียกว่า Ocean Day หรือ Sea Day ตรงกับวันจันทร์ที่ สาม ของเดือนกรกฎาคมเป็นวันหยุดประจำชาติของญี่ปุ่น จุดประสงค์ของวันหยุดนี้คือ เพื่อขอบคุณความโปรดปรานของมหาสมุทรและพิจารณาถึงความสำคัญของมหาสมุทรที่มีต่อญี่ปุ่นในฐานะประเทศที่เป็นเกาะครับ วันภูเขา ตรงกับวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมของทุกปี ชาวญี่ปุ่นให้ความสำคัญกับธรรมชาติเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะภูมิประเทศของประเทศญี่ปุ่นที่เป็นภูเขาและทะเล ทำให้ชาวญี่ปุ่นชื่นชอบการปีนเขาเป็นอย่างมาก รัฐบาลท้องถิ่นจังหวัดต่างๆ มีการเฉลิมฉลองวันภูเขามานานแล้ว โดยกำหนดวันแตกต่างกันไป จนกระทั่งรัฐบาลญี่ปุ่นได้รับรองให้วันภูเขา เป็นวันหยุดราชการตรงกันทั่วประเทศในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมของทุกปีครับ วันผู้สูงอายุ ตรงกับวันจันทร์ที่ สาม ของเดือนกันยายน เป็นวันหยุดราชการของประเทศญี่ปุ่น ถือกำเนิดขึ้นครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก เพื่อเคารพและขอบคุณผู้สูงอายุที่ช่วยกันสร้างชาติ ตลอดจนเป็นการเฉลิมฉลองการมีสุขภาพดีและอายุยืนยาว เป็นการรักษาไว้ซึ่งประเพณีอันดีงามและคงไว้ซึ่งความผูกพันของสถาบันครอบครัว โดยคนญี่ปุ่นจะนิยมมอบดอกไม้ให้ผู้สูงอายุ ส่วนใหญ่นิยมให้ดอกคาร์เนชั่นสีสวย หรือดอกกุหลาบสีสดใส เป็นสัญลักษณ์แห่งความสดชื่นและมีสุขภาพที่ดี ส่วนสัตว์ที่ใช้เป็นสัญลักษณ์แห่งความโชคดีและความมีอายุยืนก็คือ นกกระเรียนและเต่าครับ วันวิสุวัตฤดูใบไม้ร่วง ตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม หรือ ยี่สิบสี่ กันยายน เป็นวันหยุดราชการในประเทศญี่ปุ่น ที่มักจะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสอง เดือนกันยายน หรือ ยี่สิบสาม งานเฉลิมฉลองคือในวันนี้ ครอบครัวคนญี่ปุ่น จะพากันเดินทางมายังหลุมศพของบรรพบุรุษของตน เพื่อทำความสะอาดวางดอกไม้ และไหว้เพื่อเป็นการแสดงความเคารพหลุมศพ นอกจากนี้ยังถวาย โบตาโมจิ ขนมที่ทำจากข้าวหวานและถั่วแดง เป็นความเชื่อที่ว่าหากทำเช่นนั้นแล้ว จะช่วยบรรพบุรุษก้าวข้ามไปสู่นิพพานได้ครับ วันสุขภาพและวันกีฬา ตรงกับวันจันทร์ที่สองของเดือนตุลาคม คือการจัดงานแข่งขันกีฬาประจำปี ถูกจัดขึ้นครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบ ตุลาคมปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเป็นพิธีเปิดกีฬาโอลิมปิกณกรุงโตเกียวด้วยครับ ตั้งแต่นั้นมารัฐบาลญี่ปุ่นจึงกำหนดให้วันที่ สิบ ตุลาคมของทุกปี เป็นวันหยุดประจำชาติ โดยเรียกวันนี้ว่าวันกีฬา แต่ปัจจุบันทางรัฐบาลญี่ปุ่นได้เปลี่ยนแปลงวันหยุดประจำชาติใหม่ เป็นวันจันทร์ที่สองของเดือนตุลาคมแล้วครับ วันวัฒนธรรม ตรงกับวันที่ สาม พฤศจิกายนของทุกปี เป็นวันนักขัตฤกษ์ซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีในญี่ปุ่น ในวันที่ สาม พฤศจิกายน วันวัฒนธรรมจัดขึ้นครั้งแรกในปี พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด เพื่อรำลึกถึงการประกาศรัฐธรรมนูญของญี่ปุ่นหลังสงคราม เมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า มีวัตถุประสงค์ในการส่งเสริมวัฒนธรรม ศิลปะ และความพยายามทางวิชาการ โดยทั่วไปแล้วงานเทศกาลจะรวมถึงนิทรรศการศิลปะ ขบวนพาเหรด และพิธีมอบรางวัลสำหรับศิลปิน และนักวิชาการที่มีชื่อเสียงด้วยครับ วันขอบคุณแรงงาน ตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนของทุกปี เป็นประจำทุกปีของวันหยุดประจำชาติในประเทศญี่ปุ่น จะทำการเฉลิมฉลองในวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนของทุกปี เว้นแต่วันนั้นตรงกับวันอาทิตย์ ซึ่งในกรณีวันหยุดจะถูกย้ายไปวันจันทร์ กฎหมายกำหนดวันหยุดดังกล่าวอ้างว่า เป็นโอกาสในการเคารพแรงงานเพื่อเฉลิมฉลองการผลิต และประชาชนต่างก็ขอบคุณซึ่งกันและกันในวันนี้ มีการจัดเทศกาลขึ้นทั่วประเทศญี่ปุ่น อย่างเช่น ในเทศกาลแรงงานนางาโนะ งานเทศกาลดอกไม้ไฟ เพื่อกระตุ้นให้เกิดจิตสำนึกทางด้านสิ่งแวดล้อม สันติภาพและสิทธิมนุษยชน งานนี้จะมีผู้มาเข้าร่วมงานจำนวนมากครับ สำหรับ